จังหวัดชัยภูมิ ชาวบ้านผวาพบแสงไฟประหลาดลอยเหนือยอดไม้ใกล้ลำห้วยหลังวัด เชื่อว่าเป็นผีกระสือออกหากินกบเขียด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่บ้านกุดละลม ตำบลหนองนาแซง อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ ได้มีข่าวลือว่าชาวบ้านกุดละลมผวาพบแสงไฟประหลาดลอยขึ้นเหนือยอดไม้ใกล้ลำห้วยหลังวัดกุดละลม ชาวบ้านเชื่อเป็นกระสือออกหากินกบเขียดช่วงก่อนวันพระ โดยชาวบ้านที่พบใช้โทรศัพท์ถ่ายภาพเอาไว้ได้ในช่วงกลางดึกก่อนวันพระที่ผ่านมาในขณะที่ขึ้นไปดูระบบถังน้ำประปาในรีสอร์ทที่ทำงานอยู่ใกล้วัดดังกล่าวในช่วงกลางดึก จากนั้นก็ได้นำภาพถ่ายมาให้เพื่อนบ้านดูทำให้ชาวบ้านต่างจับกลุ่มพูดกันไปต่างๆนานา ก็ที่หลานสาวของผู้ที่ถ่ายภาพไว้ได้นำมาแชร์ลงในโซเชียลพร้อมกับนำภาพตาที่บวมแดงเนื่องจากนอนไม่หลับคู่กับแสงไฟประหลาดพร้อมระบุข้อความว่าขนหัวลุกขนาด เนื่องจากว่าตนถูกก่อกวนจากแสงให้นอนไม่หลับตลอดจนเช้า โดยแสงดังกล่าวสาวชาวบ้านผู้สูงอายุให้เห็นต่างพากันนั่งวิพากษ์วิจารณ์กันต่างๆนานาเคยเห็นแต่ในข่าวไม่คิดว่าจะมาพบกับชุมชนตนเองโดยแสงดังกล่าวที่ชาวบ้านถ่ายไว้ได้มีลักษณะคล้ายหัวและมีพวงพุ่มคล้ายไส้เชื่อว่าเป็นกระสือเพศหญิงที่ออกมาหากินโดยคาดว่าน่าจะเป็นของใครสักคนที่เล่นของแล้วรักษาไม่ได้ตามความเชื่อที่พูดจากปากต่อปากสืบทอดกันมาได้สอบถามนางเตือนดีน้อยอายุ 50 ปีได้เปิดเผยว่าแสงประหลาดที่พบนั้นมีการถ่ายได้ก่อนวันพระที่ผ่านมาโดยญาติของตนได้เป็นคนถ่ายในขณะที่ไปเฝ้ารีสอร์ทแห่งหนึ่งอยู่ทิศเหนือของหมู่บ้านช่วงกลางดึกน้ำประปาไม่ไหลได้ขึ้นไปดูถังน้ำและจู่ๆก็พบแสงไฟประหลาดลอยขึ้นบริเวณลำห้วยติดทุ่งนาใกล้วัดของหมู่บ้านจึงได้นำโทรศัพท์มาถ่ายภาพเอาไว้แต่จังหวะที่จะอัดคลิปอยู่แสงนั้นก็หายไปเหมือนกับเขารู้ตัวจากนั้นในวันถัดมาก็เอาภาพมาให้ญาติๆและเพื่อนบ้านดูก่อนที่หลานจะนำไปแชร์ลงในโซเชียลแต่ก็ถูกผีหลอกจนนอนไม่หลับเพราะเชื่อว่าเป็นการลบหลู่หรือไม่แต่ชาวบ้านต่างก็เชื่อว่าเป็นผีกระสือหรือผีเป้าที่ออกหากินกบเขียดในช่วงนี้ในส่วนนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่มีเรื่องเล่าต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นเกี่ยวกับคนเล่นของที่รักษาไม่ได้เลยออกแสงและปรากฏให้คนเห็นดังกล่าวคำหอมชุมชน02ภาพข่าวสุกัญวลีสุวรรณรายงาน